สวัสดี วันนี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายหลังเลิกกันไปดู1อาทิตย์แรกของผู้หญิง
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่าก่อน บอกฉันสิว่าฉันรักเธอมากเกินไปบอกสิบอกให้น้อยลงต้องทำฉันไรขอโทษที่ฉันรัก
1อาทิตย์แรกของผู้ชาย
ขอแจ๊ทีนึงนี่แจ๊พอง เฮ้ยสาย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
1เดือนของผู้หญิง
What you gonna do with that dessert? Do what, do what, dee da, dee da, dee da. Do what, do da, dee da, do da.
1เดือนของผู้ชาย
โปรดกลับมารักกันฉันยังรอแต่เธอ อย่าทอดทิ้งรัก
อย่าลืมแชร์ล่ะ บ๊ายบาย